ดีกว่าเก่า สมมุติมากขึ้นความชัดความใส สวัสดีครับ ผมขวัญชัยเลิศศิริขจร อายุ 70 อาชีพเป็นโรงงานผลิตโคมไฟ ผมมีปัญหาเรื่องน้ำโสโครกเข้าตา หลังจากนั้นก็รักษาจนหายตาก็เริ่มจะมัว ผมก็ทำแว่น ปรากฏวัดแว่นออกมาแล้วก็สายตาไม่เท่ากันเกือบ 20 ปีมาแล้ว ก็ถือว่าก็ไม่ได้ถูกเท่าไหร่ประมาณ 20,000 กว่าบาท ก็เปลี่ยนมา 2-3 ครั้ง เพราะว่าเราไปทำแว่นใหม่ปุ๊บมันกว่าจะปรับได้นี่ใช้เวลาพอสมควร มันจะลอยๆ เวลามองปุ๊บมันก็ต้องใช้ปรับโฟกัส หลังจากมาเปลี่ยนแว่นพอครับเปลี่ยนนี้แล้วใช้ได้ การแตกต่างของความชัดความใสถ้าเปรียบแล้วก็ดี ทุกวันนี้ผมก็มาปรับอัปเกรดให้ดีขึ้น เราอายุมากขึ้น การที่สายตาเราเสื่อมลง มันก็ต้องมีอะไรมาช่วย